สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังกันนะครับก่อนจะไปผลงานเมื่อวานหน่อยเมื่อวานใน YouTube นะครับให้พี่ทเวนเต้เราก็ได้นะครับให้ที่นิวคาสเซิลเราก็ได้นะครับส่วนคู่แมนยูนะครับไปโดนนาทีบาปนะครับลองที่ชาวตันนะโดนแมนยูลูกที่3นะครับนาที 91 92นะทดเวลานะครับคู่นี้ก็เลยโดนไปนะใน YouTube ก็เลยเข้า2โดน1นะครับก่อนไปดูวิเคราะห์บอลนะครับขอฝากกลุ่ม VP ไว้หน่อยกลุ่ม VP นะครับบอล VP บอลเต็ง1ตัวนะครับส่งให้ทุกวันหากใครนะครับอยากได้บอล VP นะแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันครับคู่แรกนะครับอยู่ในสเปนซุปเปอร์คัพนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับคู่เตะเวลาตี 2ราคาตอนนี้เรอัลมาดริดต่อ1ลูกนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยมาดริดนะครับแพ้เบียร์เรอัลในเกมล่าสุดอะแต่เกมนัดก่อนๆชนะมาเกือบหมดนะครับจึงเชื่อว่าพวกเขาจะฟอร์มตกไม่นานนะผลงานน่าจะสวิงกลับมาเหมือนเดิมนะอีกทั้งวันนี้ลงเล่นสนามกลางนะครับเป็นรอบรองบอลถ้วยก็คงเน้นเต็มที่ภาพรวมย่อมดีกว่าบาเลนเซียอยู่แล้วครับซึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ถึง 4 นะครับล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านต่อกาดิสทีมท้ายตารางนะครับแสดงให้เห็นว่ามีปัญหาหนักมากวันนี้ต้องมาเจอกับบอลระดับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับน่าจะรอดยากนอกจากนั้นครับสถิติที่น่าสนใจนะ 6 ครั้งหลังที่เผชิญหน้ากันนะครับปรากฏว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้5แมตช์เลยนะครับเพราะฉะนั้นราคา1ลูกไปรอลุ้นเม็ด2เรอัลมาดริดดีกว่าครับคู่แรกไปที่เรอัลมาดริดนะ คู่ที่2ครับมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอนักซิโอเปิดบ้านรับการเยือนของแรงที่เตะเวลาตี 1ราคาตอนนี้แรงต่อปอนะครับความน่าจะเป็นนะครับเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยสำหรับอนักซิโอนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับชนะติดต่อกันมา2เกมแล้วนะยิงรวมกันไป5ลูกครับแต่ก็เก็บชัยเหนือ2ทีมท้ายตารางนะครับซึ่งนัดนี้ต้องรับมือกับทีมอันดับ4อย่างแลนอีกทั้งผู้มาเยือนวันนี้เหนียวแน่นนะครับไร้พ่ายมา9แมตช์รวดเข้าวินถึง3แต่ว่าสถิตินอกบ้านเนี่ยไม่ดีนะครับเสมอต่อเนื่องมา5นัดนอกจากนั้นนะครับ4ครั้งหลังที่แลนมาเยือนสนามแห่งนี้นะครับแพ้ออกไป4หนจาก5หนที่มานะเพราะฉะนั้นวันนี้อิงไปที่สถิติครับเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับในราคาปอเนาะลองที่เจ้าบ้านครับอนักซิโอนะ คู่สุดท้ายครับอยู่ลีกเอิงเหมือนเดิมเปเชนะครับเปิดบ้านความเยือนของอองเช่ที่เตะเวลาตี 3ราคาตอนนี้เปเชต่อ2ลูกครึ่งนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยเปเชนะครับยังเล่นด้วยมาตรฐานอันยอดเยี่ยม13นัดในลีกนะครับเก็บชัยไปถึง11นัด รวมถึงเกมเหย้านะครับที่เล่นในบ้านนะเก็บชัยไป6นัดรวดนะครับยิงรวมๆ11เม็ดส่วนอองเช่เนี่ยพ่ายเกมเยือน4แมตช์รวดเลยนะครับและแพ้ต่อทีมกลางกับท้ายตารางเกือบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอเจ้าถิ่นที่ครบเครื่องแถมทยอยได้สตาร์จากเวิลด์คัพกลับมาสมทบหมดแล้วนะครับวันนี้น่าจะเห็นเปเช่ที่ดุดันกว่าเดิมนะครับนอกจากนั้นนะครับ6ทริปหลังที่อองเช่มาเยือนสนามแห่งนี้นะครับก็โดนยิงไปร่วมๆ22เม็ดนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate จากภาพรวมต่างๆราคา 2.5 ไปที่เปเช่ครับลุ้นลูก3กันดีกว่า จบแล้วนะครับ3คู่เดี๋ยวเรียงให้ฟังกันเหมือนเดิมคู่แรกนะครับไปที่เรอัลมาดริดคู่ที่2ลองที่นักซิโอนะครับคู่สุดท้ายไปที่เปเช่ครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันนะครับสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ